อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี พาเที่ยวพระที่นั่งไกรสรสีหราช หรือพระที่นั่งเย็น จังหวัดลพบุรี พระที่นั่งไกรสรสีหราช หรือพระที่นั่งเย็น หรือพระตำหนักทะเลชุบศร
แม้เวลาจะลบเลือน
เป็นพระที่นั่งที่ประทับอีกแห่งหนึ่ง
ทุกสิ่ง ให้มันจางหาย
ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณเมืองลพบุรี
แต่ฉันใช้ทั้งห
โดยสันันิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนพ.ศ.
วใจ จดจำเรื่องของเธอ
สองพันสองร้อยยี่สิบแปด
แม้
นับเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
จะทรมาน ต้องห่างกันแสนไกล
ดาราศาสตร์ของประเทศไทยเนื่องจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
แต่ฉันยังคงหายใจ
ใช้เป็นสถานที่ศึกษา จันทรุปราคา
เพื่อรอวันพบเธอ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคม พ.ศ.
กี่คงคาที่กัน
สองพันสองร้อยยี่สิบแปดร่วมกับบาทหลวงเยซูอิต
เรา กี่เที่ยวเขาที่ขวางทาง
และบุคคลในคณะทูตชุดแรก ที่พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่
หรือแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป
ส่งมาเจริญสัมพันธไมตรี ตึกด้านหน้าเป็นมุกเด็ด
กี่ราตรีที่ล่วงเลย
มีบันไดสามขั้นขึ้นสู่มุกเด็ด ใช้เสด็จออกให้ข้าราชบริพารเข้าเฝ้า
ผ่านเวลาที่หมุนไป
ตึกนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ
ทุกนาทีของใจยังคิดถึง
ด้วยระยะเวลายาวนาน
เธอ
สี่ร้อย กว่าปี พระที่นั่งก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง
บางแห่งมีต้นไม้ปกคลุม ดูไม่ออกเลยว่าข้างในเป็นอะไร
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ
กลายเป็นธรรมชาติได้สร้างสรรค์ประติมากรรมชิ้นใหญ่
ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดใน
ซึ่งไม่มีเทคโนโลยีที่ไหนสร้างได้ค่ะ
ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป
ความใหญ่ของต้นไม้ต้นนี้ ซึ่งมีต้นกาฝากต้นไทรต้นโพ
นานเท่าไรยังผูกกัน
รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ขนาด ยี่สิบ คนโอบ มาชมความอลังการได้ที่พระที่นั่งเย็น จังหวัดลพบุรีนะคะ
คืนที่มองไม่เห็นดาวรู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น ความรักแท้ก็เหมือนกัน มันไม่เคยหายไป กี่คงคาที่กันเรากี่ทิวเขาที่ขวางทางหรือแม้รอยพันขวากน้ำ
พี่ปูธนนท์อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี
ใจจะข้ามไป
ได้สวัสดีทักทายนักท่องเที่ยวค่ะ
กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ
พร้อมทั้งแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดใน
พระที่นั่งแห่งนี้มีทั้งหมด
ใจ
สิบ ห้องด้วยกันนะคะ
ไม่มีวันที่รักจะจาก ไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ประกอบไปด้วยห้องด้านหน้าที่เสด็จออกให้ข้าราชบริพารเข้าเฝ้า ห้องกลางโถงใหญ่และห้องบรรทมอยู่ทางด้านหลัง อาคารซ้ายขวาทั้งสองด้านสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นห้องพักขององครักษ์ค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวพระที่นั่งเย็นแห่งนี้ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง
เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันค่ะ
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดใน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ
ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป
อยากเชิญชวนทุกท่าน
นานเท่าไรยังผูกกัน
มาเที่ยวพระที่นั่งเย็นแห่งนี้มาตามรอยประวัติศาสตร์กันค่ะ คราวหน้าอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ
ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน ฉันยังรอรักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่